ตราสัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นรูปช้างชูคบเพลิง มีพุทธสุภาษิตที่ว่า อัตตนัง ทมยันติ บัณฑิตา มีความหมายว่า บัณฑิตทั้งหลายย่อมฝึกตน อยู่ในกรอบเส้นรอบวงกลมด้านบน และคำว่า มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด อยู่ด้านล่าง ตรงกลางระหว่างข้อความทั้งสองนี้ มีภาพดอกสักคั่นกลาง ปรากฏอยู่ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ซึ่งมีความหมายดังนี้ ช้าง สัตว์ที่มีคุณค่าสูง ถือเป็นสัญลักษณ์ของภาคเหนือ การย่างก้าวของช้าง หมายถึง ความเจริญก้าวหน้าที่ไม่หยุดยั้ง คบเพลิง หมายถึง ความสว่างไสวแห่งปัญญาและวิชาการ รัศมีแปดแฉกของคบเพลิง หมายถึง มรรคแปด ทางแก้ปัญหา หรือคณะทั้งแปด ที่ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดตั้งขึ้นตามวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในสมัยนั้น ดอกสักปรากฏอยู่ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ซึ่งถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีคุณค่าและมีความอุดมสมบูรณ์ในภาคเหนือ สีม่วงดอกรัก สีประจำมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยแห่งแรกของดินแดนล้านนา
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ของเรา งามพร้อมสมภูมิลำเนา ที่พวกเราแสนภูมิใจ สร้างความหวังศรัทธา วิทยาพาเรื่องไกล พวกเราขอเทิดทูนไว้ด้วยดวงใจ พร้อมเพรียงบูชา